คือเจาะเจาะมาถึงตรงนี้เลย
ไม่ไม่ถึงค่ะ ก็คือเจาะนอกกระจกอะค่ะ แต่คือระดับมันหัวเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ตาม ไม่ตามอีกเลย
ไม่ได้ตามค่ะ
เขาบอกไหมครับเขาเป็นสังกัดไหนยังไง
เขาตอนที่เขาแจ้งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสังกัดไหน แต่เขาพูดว่ากูเป็นตำรวจ
เราถามว่าตรวจค้นเราเรื่องอะไรถามเขาไหมฮะ
เออจังหวะนั้นไม่ได้ถามค่ะ
การแต่งกายเป็นยังไงอะคะ
เออใส่ใส่กางเกงยีนค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อกั๊กสีดำ
มากี่คนบ้างครับนั้น
คือที่เห็นตอนไฟส่องมาสี่ค่ะ แต่ตอนที่มาลงหน้าป้อมไม่เห็นแค่สองค่ะ
คือเส้นนั้นไม่ได้ด่านไม่ใช่เลยเหมือนกระดักซุ่มอะไรบางอย่างใช่ไหม
เออไม่ไม่ใช่ดักซุ่มนะคะเหมือนจอดแล้วก็เรียกเลยอะค่ะ
จอดเฉยๆเหรอ
คือหมาย
ใช่ค่ะ
คือหมายถึงอยู่ๆเขาขับมา เราขับรถมาเขาขับมาแล้วก็
เขาขับอยู่ข้างหน้าเรานานหรือเปล่าไม่รู้พอเราลงเนินมาก็คือเห็นเขาเลยอะค่ะ
ส่องไฟจะบอกให้เราจอดด้วยไง
เดี๋ยวเขาขับประกบเรามาเลย
เออเขาก็ขับอยู่ข้างหน้าเราอยู่แล้ว พอเขาเห็นรถเราอะเขาก็คงจอดแล้วก็ไฟส่องให้เราจอดอย่างเงี้ยค่ะ
รถก็มีลักษณะท่าทางยังไงเขาถึงดูเหมือนกับพิรุธไปหาถึงว่าถึงเราเราต้องขับตามอาทิเช่นมีผ้าวงผ้าใบอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะรถเราเป็นรถตู้ค่ะ เป็นรถตู้กระจกใสแล้วก็ข้างในไม่มีเบาะค่ะ
แล้วที่ที่เรารู้ว่าเป็นตำรวจจริงนี่เราไปตรวจสอบมาได้ไงเราถึงรู้เป็นเจ้าที่ตำรวจ
ก็คือพอหลัง อ่าหลังจากนั้นหนึ่งวันนะคะเขามีการเออเออมันก็มีคลิปที่แบบเราพอจะถ่ายไว้ได้ในรถอะค่ะ แล้วก็พี่สาวก็ช่วยว่าคนนี้เพราะเราจำหน้าเขาได้ด้วยตอนที่เขาลงมาค่ะ
เขาขอโทษแล้วเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาคิดว่าเราขนต่างด้าวค่ะ หนูก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคิดว่าหนูขนต่างด้าวอีกร้อยเมตรทำไมไม่ไปค้นหนูที่ปั๊ม ถ้าเกิดวันนั้นเขาไปค้นค้นรถหนูต่อที่ปั๊มหนูก็จะไม่ได้ติดใจอะไรอะค่ะ แต่อันเนี้ยเขาพยายามจะให้หนูจอดที่ที่เปี่ยวอย่างเดียวเลยอะค่ะ
ตอนที่ ระหว่างที่เราขับรถหนีมียิงปืนใส่ด้วย
มีค่ะหกนัดค่ะ
โดนรถโดนอะไรไหม
เอ่อเบื้องต้นที่ตรวจไม่ไม่ไม่โดนรถนะคะ
เท่าที่จำได้ยิงกี่นัด
หกนัดค่ะ
ปังปังปังมาตลอดทางเลย
ก็คือไม่ได้ยิงรัวนะคะ
จนมาจอดที่
ก็คือยิงไล่มาตลอดทางค่ะ
เป็นตำรวจทั้งสี่คนหรือว่าแค่คนเดียวที่มาขอโทษเราอะคะ
แค่คนเดียวที่มาขอโทษแต่อีกสามคนไม่แน่ใจว่าเป็นตำรวจอะค่ะ แต่เขาอ้างว่าเป็นอสค่ะ
แล้วเราไปดำเนินคดีแจ้งความแล้วตำรวจเขาว่าไงบ้างครับ
ก็ตำรวจเขาก็บอกว่า ก็แจ้งความสอบปากคำเสร็จอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าหนูก็ถามเขาว่าแล้วต้องเรียกทางนู้นมาสอบไหมว่าแล้วอีกสามคนเป็นใครเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจอะค่ะเขาต้องส่งปปชค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าปปชคือใคร
ทนายครับอย่างนี้ไม่มีอำนาจเหรอครับมีสิทธิ์เรียกได้ไหมฮะ
จริงๆก็มีสิทธิ์ที่เรียกได้นะครับ แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ที่มีชอบแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าการที่ทำแบบเนี้ยเอ่อรถก็ไม่ไม่มีไม่ใช่รถตำรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็ไม่ได้แสดงตนว่าเป็นตำรวจอยู่ไปไล่ยิงเลยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เกินกว่าเหตุไปเยอะนะครับ มันอาจจะเข้าข่ายของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาได้มีการไปแจ้งความไว้แล้วแหละแต่ว่าเหมือนกับตอนนี้ไม่มีการดำเนินการอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากเสร็จให้สัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะ ให้ทีมงานนะครับ พาไปไปร้องเรียนที่ท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะครับ ว่าให้เร่งทำสำนวนนี้แล้วตกลงว่าอีกสามคนเนี่ยคือใครกันแน่เป็นเจ้าที่ตำรวจไหมและทำไมถึงไปดักไอ้ตรงที่เปลี่ยวๆแบบนั้น จุดประสงค์เนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอะไรยังไง แล้วว่าเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตั้งด่านเนี่ยเขาต้องให้เห็นชัดเจนนะครับ ต้องบอกก่อนล่วงหน้ากี่เมตรกี่เมตรเนี่ยจริงๆเขามีระเบียบของทางตำรวจอยู่นะครับ แบบนี้เนี่ยมันจะไปเหมือนกับว่าเป็นด่านผีหรือเปล่านะครับก็คงจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะครับ
ถามถึงว่าเราจะร้องอีกแหละก็ตกใจอะค่ะ คิดแค่ว่าทำไงที่ให้รอดไปได้อะค่ะ
หลังจากที่สิ้นเสียงปืนเราสำรวจลูกเราไหมว่ามีกระสุนไปโดนอะไรตรงไหนตรงนั้น
ก็คือหลังรถเนี่ยค่ะ จะมีหลานหนึ่งคนที่กอดน้องเจ็ดขวบเอาไว้ค่ะ น้องก็จะตัวสั่นตลอดเวลาอะค่ะ
น้องอยู่ในอาการตกใจยังไงบ้างครับผม
น้องหนูถามลูกลูกเขาบอกว่าแม่หนูรู้สึกเหมือนแบบ เป็นลมไปเลยอะแล้วก็แบบ หนูก็หลับไปแล้วก็หนูก็ตื่นแล้วก็หลับตลอดทางเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้น้องยังขวัญผวาอยู่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่ค่ะ
น้องอายุกี่ขวบครับเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะเจ็ดขวบแล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้ชาย
ทั้งคู่เลย อ๋อ
ขวบสามเดือนแต่น้องขวบสามเดือนเนี่ยเขาเขาไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อผู้ชายคนโตผู้หญิงคนเออผู้หญิงคนโตผู้ชายคนเล็ก
ค่ะ
อยากจะให้เขารับผิดชอบในสิ่งที่ทำเกินเหตุอะไรกับเราบ้าง
มันใกล้บ้านมากอะค่ะ กลัวว่าจะอยู่ลำบากอะค่ะ
เคยได้ยินว่ามีมีพฤติการอย่างนี้เกิดขึ้นกับคนแถวนั้นที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นมีคนมาเล่าอะไรให้ฟัง
พอจะมีคนเล่าอะค่ะ ว่าทำอยู่เป็นประจำอะค่ะ
มีคนอื่นโดนก่อนหน้านี้กันไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าใครนะคะ
ในวันที่มาขอโทษที่เขามีความพยายามที่จะยื่นข้อเสนออะไรไม่ให้เราต้องดำเนินคดี
เอ่อเขาแค่พูดว่าเราจะช่วยเขายังไงได้มั่งเพื่อไม่ให้ออกจากราชการนะคะ แต่หนูไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ตอนนี้ลูกลูกคนโตก็ยังผวาอยู่เลยนะเมื่อกี้คุยกับเขาก็เล่าให้ฟังนะเวลาใครขับรถตามมาบีบแต่ลูกก็จะตกใจ ใช่ไหม
แล้วก็ร้องว่ามันมาอีกแล้วพ่ออย่างเงี้ย
ทนายครับอย่างนี้จะเข้าข้อหาอะไรได้บ้างครับผม
อืมครับแล้วก็การยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยิงที่ไหนก็ได้มันไม่ใช่นะนะครับ แล้วก็เรื่องของการเอ่อข่มขืนใจให้กระทำการใด ๆ บังคับให้ให้ทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าแม้แต่เรื่องของอาจจะไปถึงเรื่องของการกักขังหน่วงเหนี่ยว ถ้าเกิดว่าไปทำโดยที่ไม่มีอำนาจนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไม่ได้มีอะไรบ่งชี้ว่าจะเป็นการที่กระทำผิดกฎหมายที่ว่าตำรวจสงสัยแล้วจะต้องไปไปจับในตอนนั้นเลยนะครับ
ข้อหาพยายามฆ่าได้ไหมครับ
ก็เอ่อเรายังไม่รู้ว่าวิถีกระสุนนะครับเขาเขายิงมาประสงค์ที่จะให้โดนที่รถที่คนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยก็คงจะแจ้งไปทุกข้อหา แต่ว่าท้ายสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นคนสรุปสำนวนนะครับ ก็คงจะเดี๋ยวหลังจากวันนี้ผู้สื่อข่าวเสนอข่าวไปเนี่ย ทางผู้หลักผู้ใหญ่คงจะได้รู้แล้วแหละนะครับ คงจะไม่มีใครกล้าช่วยแหละผมว่านะ
แต่กล้องตัวอื่นก็คือที่ตามถนนหรือว่าอะไรก็คือเห็นชัดอะค่ะ
ตั้งแต่แจ้งความนี่มีมีตำรวจเขาเชิญมาให้ปากคำหรือว่าอะไรใช่ไหมคะหรือว่าแยก
ก็มีเข้าไปให้ปากคำอะค่ะ เสร็จแค่นั้นค่ะ อืม
แต่ยังไม่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเขาติดต่อเรามาใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ตรงตรงที่บอกว่าไอ้ตรงที่เขาเชิญเราลงมาจากรถที่บอกว่าเสียนี่คือเราขอจากตรงไหนขอจากตำรวจเราขอจาก
เอ่อตำรวจเขาเป็นไปไปขอจากอบตปางลีค่ะ
ตำรวจขอจากอบตปาวีแล้วเราขอจากตำรวจอีกทีหนึ่ง
ใช่ เราขอจากตำรวจแต่ตำรวจไม่ได้ให้เราแค่ให้ดูค่ะ
อันนี้ก็คือยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดใช่ไหมไม่มีไก่เกลี่ยอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรทิ้งท้ายไปถึงฝั่งตำรวจหรือเปล่า
ก็ระหว่างนี้ก็ เอออย่ามากลั่นแกล้งพวกหนูเลยคือ หนูก็ทำมาหากินนะคะพี่มันก็ มันก็อยู่ยากอะค่ะ
เหมือนกับว่าเราเกรงกลัวถ้าเกิดเรามีคดีเขาเราจะทำงานต่อไปลำบากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นมีพูดถึงเรื่องนักการเมืองท้องถิ่นด้วยอันนี้กลัวอิทธิพลอะไรคะเพราะว่าเราออกมา
เออถ้าเกิดเป็นของโซนบ้านหนูอะหนูไม่ได้กลัวเขาก็เหมือนเป็นตัวกลางที่จะช่วยหนูอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ขอทราบชื่อทั้งสองคนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่าทางนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยอ่ะ
น้องผู้หญิงชื่ออะไรเอ่ย
แพ็คค่ะ
ฮะ
แพ็ค
ชื่อชื่อจริง
ว่าเศรษฐี
เปิดเผยได้ไหม
ได้ค่ะ ว่าเศรษฐีส่งเสียงค่ะ
นาง.